อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ พระสมเด็จหลวงพ่อเชยวัดตาลบำรุงกิจจังหวัดราชบุรี หลวงพ่อเชยท่านเป็นอดีตพระเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดราชบุรี ท่านศึกษาร่ำเรียนวิชาจากพระครูอินวัดตาลบำรุงกิจอดีตเจ้าวาดในสมัยนั้นและยังเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อเชยชาวบ้านต่างทราบกันดีว่าหลวงพ่อเชยท่านเป็นพระนักพัฒนาอีกหนึ่งรูปในส่วนวัตถุมงคลอาทิเช่นพระสมเด็จของท่านจัดสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย เพื่อแจกจ่ายให้กับญาติโยมที่มาบริจาคทรัพย์สินช่วยเหลือทางวัดโดยที่หลวงพ่อเชยได้รวบรวมผงพุทธคุณและผงวิเศษต่างๆมาจัดสร้าง พระพิมพ์กีบบัวกรุวัดเจ้ามูลปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระเครื่องชุดนี้มีการถูกค้นพบเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า โดยพระครูโสพลสมาธิวัฒน์หรือที่เรียกกันว่าหลวงพ่อเฟื่องอดีตเจ้าวาดในขณะนั้นโดยที่พระเครื่องชุดนี้เมื่อตอนแตกกรุได้ทำการจัดพิธีพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่โดยมีหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ฉิมพีมาเป็นพระประธานในพิธีปลุกเสกโดยที่พระเครื่องส่วนใหญ่จะมีเนื้อหาคล้ายกับเนื้อสบู่เลือดแต่จะมีองค์เนื้อขาวที่แตกกรุออกมาจำนวนน้อย พระปิดตาหลวงพ่อหล่ำวัดสามัคคีธรรม พระปิดตาของหลวงพ่อหล่ำนั้นถือว่าเป็นสุดยอดพระปิดตาที่ผู้คนต่างทราบกันดีถึงเรื่องราวประสบการณ์โดยที่พระปิดตาของท่านใช้มวลสารจากว่านร้อยแปดเกสรดอกไม้ร้อยแปดชนิด รวมถึงผงพุทธคุณและผงวิเศษต่างๆอีกอย่างมากมายโดยที่หลวงพ่อหล่ำนั้นท่านได้ศึกษาร่ำเรียนวิชามาจากหลวงพ่อเผยแห่งวัดบางยาแพรกและยังเป็นผู้สืบสานวิชาในสายของหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าอีกด้วย พระฤาษีเดินดงอาจารย์ป่องนวมมานาวัดทองกทมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อาจารย์ป่องท่านเป็นฆราวาสผู้สืบสายวิชาทายาทบรมครูเที่ยงนวมมานาอดีตฆราวาสผู้เชี่ยวชาญในสายสักยันต์ชื่อดังของเมืองไทยโดยที่วัตถุมงคลของอาจารย์ป่อง ล้วนมีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์คงกระพันชาตรีอาจารย์ป่องได้ทำการจัดสร้างทั้งพระเครื่องเนื้อผงรวมถึงเครื่องรางของขลังต่างๆเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาเลือกบูชาคุ้มครองติดตัว พระปิดตารุ่นแรกหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม จังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อจวนอดีตเจ้าวาดวัดหนองสุ่ม พระเกจิผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมสูง หลวงพ่อจวนท่านเป็นพระที่มีวาจาเป็นศิษย์ เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนทั่วไป ในสมัยอดีตหลวงพ่อจวนมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการจัดสร้างถาวรวัตถุต่างๆภายในวัดให้มีความเจริญงอกงามที่เราได้เห็นกันจนถึงทุกวันนี้ในส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อจวนนั้นมีการจัดสร้างตั้งแต่ตะกรุดโทน ผ้าแดง ตะกรุดร้อยแปด รวมถึงพระผง ต่างก็มีประสบการณ์อย่างมากมาย พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเทศ วัดสะทะเล จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อเทศท่านถือว่าเป็นอดีตพระเกจิชื่อดังของจังหวัดนครสวรรค์ ผู้เป็นปรมาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาให้กับหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพและพระเกจิชื่อดังอีกหลายรูปของจังหวัดนครสวรรค์ ในส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อเทศนั้น ส่วนใหญ่จะถูกจัดสร้างหลังจากที่หลวงพ่อมรณภาพลงแล้ว แต่จะได้รับการปลุกเสกจากหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ จึงทำให้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเทศชนิดต่างๆ ล้วนได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่ง พระสมเด็จปรกโพพ่อท่านลี วัดอโศการาม ออกวัดเขาพระงาม ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ในส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อลีนั้น หลายคนจะนึกถึงพระเครื่องที่ออกที่วัดอโศการาม หรือไม่ก็ที่วัดป่าคลองกุ้ง จังหวัดจันทบุรี แต่หลายคนอาจยังไม่เคยทราบว่าหลวงพ่อลีท่านได้เคยทำการจัดสร้างวัตถุมงคลไว้ที่วัดเขาพระงาม จังหวัดลพบุรีซึ่งถือว่าเป็นวัตถุมงคลในยุคแรกๆของท่าน โดยที่พระเครื่องชุดนี้ส่วนใหญ่จะถูกจัดสร้างและบรรจุลงกรุที่วัดเขาพระงาม จึงทำให้ผู้คนไม่ค่อยพบเจอพระเครื่องชุดนี้ พระสมเด็จสามเหลี่ยมวัดบางด้วน สมุทรปราการ ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ตามประวัติกล่าวไว้ว่าพระเครื่องชุดนี้ได้ใช้มวลสารของหลวงปู่เผือกแห่งวัดกิ่งแก้วมาทำการจัดสร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และได้นิมนต์พระเกจิชั้นนำของจังหวัดสมุทรปราการมาร่วมกันอธิษฐานปลุกเสกพระเครื่องชุดนี้ให้ อาทิเช่นหลวงปู่เผือกแห่งวัดกิ่งแก้ว หลวงพ่อบุตรวัดใหญ่บางปรากฏ หลวงพ่อเผยวัดบางยาแพรกเป็นต้นโดยที่พระเครื่องชุดนี้มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด สามสิบสอง พิมพ์ด้วยกัน พระพิมพ์สมเด็จหลวงพ่อบัววัดพวงแก้ว จังหวัดปทุมธานี หลวงพ่อบัวอดีตพระเกจิชื่อดังของจังหวัดปทุมธานี ประวัติของท่านมีเรื่องราวการจดบันทึกไม่มากนัก โดยที่หลวงพ่อบัวท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดพวงแก้ว ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ตลอดจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนวัตถุมงคลของท่านส่วนใหญ่จะเจอเป็นพระสมเด็จเนื้อผงใบลานที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่ซ้ำพระเครื่องของสำนักใด พระสมเด็จเนื้อดินล้อพิมพ์วัดเกตชโย หลวงปู่ทองวัดราชโยธา หลวงปู่ทองท่านเป็นศิษย์สายตรงที่ได้ร่ำเรียนวิชามาจากสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆัง วัตถุมงคลส่วนใหญ่ที่ทันหลวงพ่อทองปลุกเสกนั้นล้วนมีไม่มากนัก หนึ่งในนั้นคือพิมพ์พระสมเด็จที่เป็นเนื้อดิน ที่มีการจัดสร้างไว้มากมายหลายพิมพ์ทรงจะมีเอกลักษณ์โดดเด่นในพิมพ์พระเครื่องของท่านเอง ส่วนใหญ่ที่เราพบเจอด้านหลังขององค์พระของหลวงพ่อทองนั้น จะมีเอกลักษณ์โดดเด่นอยู่อย่างหนึ่งคือการจารอักขระยันต์หรือไม่ก็ประทับตายันไว้ รายการพุทธสยาม Channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของทางรายการ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางรายการกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ